เคยเจอไหมปัญหาแบบนี้ รักพี่เสียดายน้อง หรืออยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน
อยากเก็บเธอเอาไว้ ทั้งสองคน
ระหว่างทำงานที่เดิมอยู่นะครับ มีที่ใหม่มาหยิบยื่นโอกาสนำเสนอในสิ่งที่ช่างปฏิเสธได้ยาก
ไอ้คำว่าบุญคุณน่ะ
ครับ
คือถ้าเกิดมองว่าเจ้านายที่ให้โอกาสเราได้เข้าไปทำงาน สอนพัฒนาเรา มันก็ถือเป็นบุญคุณหมดเลย
ครับ
เขารับเราเข้าทำงาน บางคนก็จะมองว่าเป็นบุญคุณนะ
ครับ
ที่เลือกเราด้วย แต่ในอีกมุมนึงก็คือ อ้าว เราก็เก่งนี่หว่า เขาก็เลยรับเราเข้าทำงาน
หรืออีกมุมหนึ่งบรรดาที่สมัครมาทั้งหมดเขาดีที่สุดไง
ไอ้คำถามเนี้ยตอนแรกที่แวบมา แวบแรกเลยติ๊บคิดด้วย based on ประสบการณ์ที่เรามีอยู่ณปัจจุบันน่ะ เราแบบตัดสินใจโคตรง่ายเลย ก็ไปสิ
อืม
ใช่ไหม
เออ
เฮ้ย ไม่เห็นต้องตัดสินใจอะไรเลย
ก็ก็มันดี
ก็ไปสิ
ใช่
แต่คราวนี้
เออ
แต่คราวนี้เราก็ต้องมาดูว่า เออ เพราะตอนนี้เรามีประสบการณ์แบบนี้แล้ว เราเลยคิดว่าเราตัดสินใจได้ง่ายว่า เออ ไปเลย เชื่อว่าคนที่มีปัญหาที่เขาถามมา เขาก็จะต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาไม่สามารถตัดสินใจเหมือนที่เราตัดสินใจตอนนี้ได้
ครับ ถ้าเรามีประสบการณ์มาแล้วเคยเปลี่ยนงานมาสักครั้งสองครั้งเราจะรู้สึกว่า เฮ้ย สบายสบาย
บางทีมันมีแรงผลักมากกว่าแรงดึง
อืม
เพราะฉะนั้นมันตัดสินใจตอนตัดสินใจไปสมัครงานใหม่อ่ะ ไม่ยากไปเลย
ครับ
แต่มันจะมาตัดสินใจยากตอนที่ได้ได้งานใหม่แล้ว งานเก่าก็ยังไม่ได้บอกหัวหน้า
เออ
คุณจะเอาคุณจะเอายังไงดีนะ
<laughs>
จะไปดีไหม
เออติ๊บพูดมาบอกว่า สมัครงานอ่ะ ไม่ยาก แต่พอได้แล้วอะผมเชื่อเลยปวดหัวทุกคน เพราะมันจะเลือกยาก
ถูก
ทั้งๆที่บางคนบอก โอ้ ทุกอย่างดีหมด เชื่อไหมครับ ลองเป็นตัวเองนะ วันนี้เกิดมีคนบอกว่าอยากพร้อมจะรับเราเซ็นสัญญาเลยมาเลยนะ เราก็ตัดสินใจวันนี้ไม่ได้
ใช่
เชื่อไหม เพราะมันจะมีความรู้สึกย้อนแย้ง คือความรู้สึกที่ต้องจากลา ความรู้สึกที่จะต้องไปเริ่มใหม่ ความกังวลว่าจะรอดไม่รอด อุ๊ย สารพัด
เออถ้าเราไปเจอหลายบริษัทเข้าเราจะเริ่มรู้ว่ามันคือหน้าที่ของหัวหน้านี่หว่าที่จะต้องพัฒนาลูกน้อง
Job description ของหัวหน้าที่มัน มันเป็นเรื่องธรรมชาติ และมันเป็น standard ทั่วโลกก็คือ หนึ่ง บริหารทีม สอง พัฒนาทีม สาม เป็นผู้นำทีม มีอยู่แค่นี้ แยกแยะให้ออกว่าเขากำลังช่วยเราตามหน้าที่หรือเปล่า ถ้าเขาช่วยเราเกินหน้าที่
ใช่
เช่น เรามีปัญหาครอบครัว อันนี้ยกตัวอย่างนะ เรามีปัญหาครอบครัว
อ่า
ทะเลาะเบาะแว้งกับภรรยาหรือสามี หัวหน้าเข้าไปช่วยไกล่เกลี่ยให้ แล้วมันกลับมารักกันเหมือนเดิม
เออ
เฮ้ย อันนี้มันนอกเหนือสโคปเว้ย
อืม
อันนี้มองเป็น
ใช่
มองเป็นอันนี้ได้ไหมว่าบุญคุณได้ไหม เออได้
เออ อาจจะได้
แต่ถ้าเกิดว่ารับมา รับมาเพราะว่า โอ้โห นี่เป็นบุญคุณเลย ถ้าเจ้านายไม่รับมานี่ โอ้โห ผมไม่มีโอกาสวันนี้ มันก็ไม่ใช่เปล่าวะ บางคนเขากลัวพี่ติ๊บไม่เอาอ่ะผมกลัวสิ่งที่เขาจะพูดออกมาผมกังวลมากเลยหนูกังวลมากเลยถ้าเกิดเขาพูดออกมาไม่ดีหนูจะไปยังไง
ถ้าเกิดเรื่องบุญคุณเนี่ยพี่ถ้าสมมติว่ากลัวหัวหน้าว่าจะจะว่าทรยศใช่ไหมลองลองเอ่ยปากเลยแค่ลองเอ่ยปากเลยว่าเอ้ยเนี่ยมีที่ใหม่อยากจะไป
ครับ ครับ
เราก็จะรู้เองว่าหัวหน้าจะลำเลิกบุญคุณหรือเปล่าหรือว่าเขาจะสนับสนุนให้เราไปอย่าคิดเอง
เราชอบตีความไปล่วงหน้า ถามว่าถ้าหัวหน้าพูดมาไม่ดี มันก็มีข้อดีคือจะได้รู้ไปเลยว่า สิ่งที่เราคิดว่าเราจะเห็นตัวจริงของเขาเลย
เขาไม่ดีไง
แต่ถ้าเกิดว่าเขาดีจริงๆ
อืมอืม
สิ่งที่เขาพูด เขาก็จะต้องสนับสนุน แล้วก็ส่งเสริมเฮ้ยดีแล้วน้องเป็นโอกาสที่ดีอะไรก็ว่าไปใช่ไหม เราคิดเองก็ไม่จบแล้วเผลอๆยิ่งยิ่งนานไปยิ่งบอกเขาช้านะว่าเราจะไป
อืม
มันยิ่งทำให้สถานการณ์ complicate กว่าเดิมอีกก็คือ complicate ยังไงเขาหาคนทันไหมเราจะถ่ายโอนงานทันหรือเปล่าหรือว่าเราอยากจะไปเริ่มงานใหม่เร็วๆก็มีปัญหา
อืม อันนั้นแย่กว่าอีก ที่ว่าหัวหน้าหัวหน้าที่เขาแบบมี skill หน่อยพี่ๆเขาจะมองเขาจะมองออกว่าลูกน้องที่จะไปเนี่ยคือไปด้วยอารมณ์แบบไหน ถ้าไปด้วยอารมณ์เหมือนแบบ เฮ้ยเห็นเงินที่เยอะกว่าแต่ยังไม่ไปเห็นอุปสรรคข้างหน้าเขาก็แบบเฮ้ยฉันยังมีโอกาส
ครับ
อาจจะกลับมาอะไรอย่างนี้ก็ได้เขาก็จะแบบมันก็ win-win ถูกไหมพี่แต่ย้อนกลับไปที่เราคุยกันว่าการปัญหาเนี้ยมันจะตัดสินใจง่ายถ้าเกิดเขามี career goal ที่ชัดเจนว่าเขาทำงานไป
ใช่ เอายังไง
ใช่